สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Kidnap and Dog Day นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Super Sus กันนะครับ บทบาทของผมก็ น้อยอยู่นะครับ น้อยมากด้วย ไปเล่นกันเลยครับผม วู้ ฮัลโหล ฮัลโหล คนอาจจะได้ยิน หรือเปล่า อ๋ออันนี้ผมเป็นด้วย
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่แล้ว
นายอำเภอนะครับ ลุย ไปกันต่อเลยครับ ถึงจะไม่มีเฮ้ย
เฮียกูโดนต้ม
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวนะขาวขาวคุ้นๆนะเนี่ย ทำไมขาวรู้สึกคุ้นๆจังเลยอ่ะเหมือนตาที่เล่นเมื่อกี้เลยอ่ะ
ไม่ ไม่
รู้ว่าฉันอยู่ตรงห้องพยาบาล
เมื่อ กี้
อ๋อจ้าอ๋อจ้าอ๋อจ้าเป็นหมอนะเป็นหมอตอนนี้ ไม่ใช่คนเลวรอบนี้
สีแดงงงๆชื่อไหมชื่อเป็นยังไงอ่านว่าอะไรรู้ไหม แค้นแดงมากเลยตานั้น
โอ้โห
กดกดกดปุ่มไม่เลิก
ไปข้ามข้ามข้าม ข้ามก่อนเลยอันดับแรกอะ
แต่5 เดือนที่แล้ว
โหมดวิญญาณปะเนี่ย เออ ไม่ใช่ตัวสมัยเขาจะโหวต แตกแน่นอน ลุยกันต่อ เฮ้ย เมื่อกี้ใครสวนใครสวน ใครเดินสวนกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ส้ม ไอ้ส้มมาไอ้ส้มมา เฮ้ยไอ้สวนกับไอ้ขาวเดี๋ยว มีใครไปแก้ไฟไหม ไอ้ขาว
โอ้ผมโดนต้ม ทีแรกอะเหลืองเดินตามมากับผมน่าจะเป็นต้มตุ๋นนะเอาสีเหลืองไป สีเหลืองน่าจะต้มตุ๋นอะเอาเหลืองไปเอาเหลืองไป
อยู่นะ เดี๋ยวก่อน คุณใจเย็นก่อน ผมอ่ะอยู่กับสีแดงตลอดเวลา ผมอ่ะไม่ ถ้าผมอยู่กับสีแดงอ่ะ ผมฆ่าสี เอ้ย ผมฆ่าสีแดงไปนานแล้ว
โอ้ย ไอ้ม่วงไม่ก็ขาว ว่านะไอ้ม่วงไม่ก็ขาวอะ
เนาะ
ผมก็ ผมโดนต้มตุ๋น
ส้มอ่ะพูดจริงเพราะเมื่อกี้ส้มอยู่กับเราตอน
เอาเหลืองไปเลยเหลืองต้มตุ๋น
ฝั่งห้องเกาะเมื่อกี้
เดี๋ยวใครเป็นกันแน่
อะไรอะไรมั่วเละเทะเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วไอ้นี่
ไอ้ม่วงวิญญาณไอ้ขาวยังไม่แน่ใจลองปะในขาว
เอาเหลืองไปเลยเหลืองต้มตุ๋น
เหลืองไม่ได้ต้มตุ๋นดิต้องไอ้ขาวไอ้ขาวมันเป็น เดี๋ยวเราปาดไอ้ขาวก่อน เอ้ยจริงด้วย ต่อไปน่าจะไอ้ขาวนะจากทรงอะ ต้องปาดไอ้ขาวก่อน ไอ้ขาวหรือเปล่า ไอ้ขาวมันน่าสงสัย มีวิญญาณ
มันแต่น้ำตาลผมสงสัยสักมันสี่คนเนี่ยก็คือขาวแดง ม่วง แล้วก็ไอ้น้ำตาลเนี่ยแหละไม่มีใครหรอก เอาน้ำตาลไปน้ำตาล น้ำตาลไป
ความน่าสงสัยจริง นางก็พวกคุณ
พูดไปอย่างหนึ่งนะ ส้มปอดแล้ว ม่วงม่วงวิญญาณ แดงไม่รู้ น่าจะ ส่วนตัวนะ น่าจะแดง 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 น่าจะแดงนะ น่าจะแดง
แดงอะไรเนี่ยเอาน้ำตาลไปน้ำตาลไป
ไม่รู้ว่าโหวตแดงดีไหมเชื่อหมอดีไหม
เราเป็นซามูไรเราเป็นซามูไร
ดู ไอ้ส้มมันโบ้ยมั่ว ไอ้ส้มมันโบ้ยมั่ว โอ้ น่าเบื่อว่ะ อย่างน้อยก็แพ้อยู่ดี ดูไอ้ส้มดิ ดูซิว่าใครผิด ไอ้ส้ม ส้มนี่มันโอเค
อะไรช่วยผมด้วย
ทุกคนเราต้องโหวตคนแล้วอ่ะสีส้มน่าสงสัยเพราะสีส้มไม่ได้บอกบทเลยนะ
ไม่รู้
ไม่รู้ เอา
ไม่รู้ เอาแดงก่อน
ส้มไป
เอาแดงก่อนแล้วกัน
เอาส้มไป ไอ้ส้มไป ไอ้ส้มมันเป็น มันไม่เข้าใจเลยเหรอ
เราบอกบทตัวเองไปแล้วนะ เราเป็นซามูไร แต่ว่าถ้าเสียงเราไม่ดีก็อย่าว่าเรานะ เพราะเราไม่ค่อยสบาย
ผมก็จะแม่
ไม่แดงก็ส้ม
ว่าโดนแมวกัดนะ ใช่เลย
ใช่ใช่ใช่ไม่แดงก็ส้ม
ผมก็เลยแล้วผมก็แค้นสีแดงมากๆด้วย ผมก็เลยตั้งชื่อว่า
เอาส้มไปเอาส้ม
ไหนมั้งไม่ใช่สีส้ม สีส้ม
ไอ้ส้มไป
เปล่า
เออสีแดงคนละคนกันหรือเปล่า เรายังไม่เคยเจอสีส้มเลยนะ
ดูดิ เฮ้ยน่าเบื่อว่ะไม่เลือกส้มเลยเหรอ แพ้ ชนะครับ ชนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บุย
จบเฟ